สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Tree of savior neverland นะครับ ที่กำลังจะมาเปิดเร็วๆนี้นะครับ อีกแค่ 2 วันเนาะ วันนี้ก็เคยขออนุญาตมาปูพื้นฐานทุกอย่างสำหรับเกมนี้สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่เคยเล่นนะครับ อันดับแรกคือการเพิ่มพลังก็คือการอัพ skill มันจะได้จุดหนึ่งเนี่ยบวก 300 ก็อย่าลืมอัพ skill ด้วยครับ skill โผล่มาก็ควรอัพด้วยนะครับ ไกด์เพิ่มพลัง 200,000 หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเข้าใจจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะมีพลังเท่าไหร่ก็ได้ครับเกมนี้ อันดับแรกเป็นในส่วน Harvest Moon ไม่ใช่แล้วนะ ก็คือการปลูกผักทำนาทำไร่ทำสวนเองนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ตรงนี้เนี่ยเราจะเอาไปค้าเป็นอาหารแล้วก็เป็นยา ซึ่งยาเนี่ยเกมเนี้ยเราจะต้อง เอาไปปั๊มในการลงหอหรือว่าผ่านบอสนะครับ เพราะว่าค่อนข้างสำคัญมากนะครับ นี่เดี๋ยวมีให้ดูครับ นี่คืออาหารนะครับ นี่เห็นนะ อาหารก็จะแบบมีพวกบัฟเบิฟนี่เห็นไหมยาเวอร์ชันเกมนี้ต้อง craft นะครับ ถ้าเกิดเรา craft มาเนี่ย เราก็สามารถเอาไปลงดันได้ครับ มันจำเป็นต้องใช้นะ เพราะนั้นอันนี้ขอบอกก่อนเลยว่าระบบลงหอเกมนี้ เอ้ย ระบบการฟาร์มเกมนี้ค่อนข้างสำคัญครับ ต่อไปเป็นในส่วนเรื่องน้องแมวนะครับ เห็นไหมยังไงก็แล้วแต่ตัวทองมันก็จะบวกพลังต่อสู้มากกว่าตัวม่วงแน่นอน ถูกไหมครับ มันจะมีตัวแดงด้วยนะ ตัวแดงก็จะบวกพลังมากกว่าตัวทองด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกคือ ไอ้ระบบนี้คือ Ragnarok Origin เลย ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นก็จะร้องอ๋อเลยเห็นปะเนี่ยเราจะมีในส่วนการอัพขั้นนะเลเวล30ไป40 ก็จะใช้เป็นส่วนเม็ดฟ้าด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดสมมุติสุลต่านตรงนี้ถ้าเขาอัดหนักๆมีตัวแดงใส่3ตัวพลังเขาจะพุ่งพล่านมากกว่าเราเยอะ ถ้าสายซีสายเติมน้อยก็อาจจะได้ตัวแดงแต่คงเปิดซ้ำยากก็คือไปอัพขั้นยากนะครับต่อไปเป็นในส่วนถ้าเกิดสมมุติเราปลดน้องแมวอัพขั้นเห็นไหมครับ ก็จะเป็นในส่วนการบวกพลังต่อสู้ ซึ่งเราควรจะต้องทำตรงนี้ด้วย ระบบตรงนี้ก็แบบพูดแบบเข้าใจง่ายๆก็คือการอัพขั้นครับจะปลดพลัง CP ซึ่งอย่างที่บอกถ้าสุลต่านตรงนี้เขาอัดหนักๆเลยใช่ปะเขามีแมวแดงแล้วก็มีเศษฟ้าอัพขั้นเยอะๆพลังต่อสู้เขาก็จะมากกว่าเราเยอะนะครับ ประมาณนี้ ก็เอาพูดกันตรงๆเลยว่าคือเกมจีนนั่นแหละเพราะว่ามันทำมาจากจีนนะครับยังไงก็ระบบจีนอยู่แล้ว อันนี้เพื่อนๆไม่ต้องไปหวังเลยว่าเฮ้ยสายฟรี สู้สุลต่านได้ไหมสายฟรีสู้สุลต่านไม่ได้ถ้าเป็นแนวจีนครับแต่ถ้าเกิดเป็นแนว Play 4 Play 5มาเจอหมีได้นะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น อย่างน้อยเกมแนวเกม Play 4 Play 5มันก็ไม่ได้เติมเงินนะครับต่อไปเป็นในส่วนระบบกิลนะครับ ระบบกิลนี่จะเป็นในส่วนโอ้โหทำแล้วได้ของเยอะมากเอาไปอัพตัวละคร ซึ่งยังไงเพื่อนๆต้องเข้าไปเล่นเห็นไหมมันจะมีเวลาบอกด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมมาเล่นด้วยนะครับ ใช้เวลาเล่นเยอะอยู่เหมือนกันถ้าเกิดจะเอาแบบครบถ้วนนะครับต่อไปเป็นระบบแฟชั่นอันนี้เหมือน Ragnarok Origin เลยก็คือเราฝากแฟชั่นเยอะเลเวลของแฟชั่นข้างบนมันจะอัพเห็นไหมเราก็จะได้ status นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นระบบ เหมือน Ragnarok Origin เลย คือเกมนี้หมีมองว่ามันเอาระบบของ Ragnarok Origin กับ Dragonia Saga มา spin-off กันเท่าที่หมีมองวิเคราะห์นะ ก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้พลังเยอะก็แค่ทำแฟชั่นฝากเยอะๆมันก็ได้ค่าพลังเยอะโหปีกสวยเนาะ ต่อไปเป็นในส่วนระบบของนะครับระบบของเกมนี้ก็อันนี้ระบบ Dragonia Saga เลยคือการโยน orb ครับถ้าเกิดสมมุติเราเอา option เนี่ยที่กดโอนมาเห็นไหมถ้าเกิดมันมีค่าลงขึ้นมาแปลว่าพลังน้อยก็แปลว่าไม่ได้ครับ นี่เห็นไหมถ้าเกิดมีเอา orb ม่วงมาเขียน orb ฟ้าเห็นไหมมันจะเขียนขึ้นเลยก็คือได้พลังต่อสู้เพิ่มขึ้นนะครับประมาณนี้อันนี้ระบบ Dragonia Saga เลยถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นก็จะรู้อ๋อ เข้าใจเลยทันทีเลยนะครับประมาณนี้ แล้วก็จะมีระบบเต้นเอา XP ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ มันจะเป็นขวดน้องเป็ดอ่ะ นี่ สำหรับคอเกมนะครับมีขอแนะนำ UgPhone นะครับสามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย สามารถเล่น10เกมพร้อมกันสบายเลยครับ ต่อไปในเรื่องราคานะครับ UVIP จะอยู่ที่วันละ10บาทต่อวันนะครับต่อไปในส่วน GVIP จะอยู่ที่วันละ12บาทต่อวันตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดคุ้มครับ30วันกับ90วันซึ่งราคาจะอยู่ที่ UVIP 465 บาทเหลือ285บาทแล้วก็ GVIP เหลือ540บาทเหลือ320บาทครับราคาตามในรูปเลยครับตอนนี้ถูกมากอย่าลืมใส่โค้ด Luckybear ด้วยนะครับจะมีส่วนลดด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเนาะต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับนี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี4ชั่วโมงครับอย่าลืมใส่โค้ด Luckybear ด้วยนะครับเสร็จแล้วเพื่อนๆกด7วันเสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารทั่วไทยเลยครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับนอกจากนั้นก็จะมีในส่วนระบบการตีบวกนะครับซึ่งก็มันจะเป็นดาวเห็นไหม1ขีด2ขีด5ขีดเห็นไหมครับเดี๋ยวหมีจะลองตีให้ดูนะ เอาอันไหนดีแป๊บนึงครับนี่2ดาวก็เห็นไหมมีอัพอีกทีนึงมันจะเป็นดาวที่3ถ้ามีอัพอีกทีนึงจะได้พลังต่อสู้ครับเห็นไหมขึ้นมา34ประมาณนี้นะครับ เพราะนั้นระบบดาวการตีบวกก็ควรจะต้องอัพนะครับเพราะว่ามันได้พลังค่อนข้างเยอะอยู่นะเพราะเราตีทุกส่วนด้วยนะครับประมาณนี้ เกมนี้ใช้เวลาเล่นเยอะไหมเกมนี้ใช้เวลาเล่นอยู่ประมาณ3ชั่วโมงได้ถ้าจะเอาทุกอย่างครบแต่มันอาจจะมีปัญหาเรื่องระบบกิลนิดนึงนะอาจจะต้องแบบ มีไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ระบบกิลมันมีช่วงเย็นอะที่เราต้องเข้ากิลไปเลยไปทำด้วยนะครับประมาณนี้ ต่อไปเป็นในส่วนถ้าเกิดเป็นเซฟนอกเขาแจกเยอะมากครับเพื่อนๆดูเลยเห็นไหม อันนี้คือเซฟจีนที่หมีเล่นอยู่ตอนนี้คือแจกของหนักมากครับ คือไม่เติมก็เล่นสบายๆเลย โหมีแจกแบบสัตว์แดงการ์ดทองอะไรแบบนี้นะเยอะมากนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นในส่วนเซฟพี่ไทยไม่รู้ว่าจะใจดีแบบนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องมาดูนะครับ แจกเยอะ แจกเยอะ แจกเยอะนะ เล่นแบบว่าคือไม่ต้องเติมก็อยู่ได้สบายๆเลยครับประมาณนี้ อันนี้จะเป็นระบบยศนะ ยิ่งเราอัพยศเราก็จะได้ยิ่งอัพ เรายิ่งอัพยศเร็ว เราก็ยิ่งได้ของเร็วประมาณนี้นะครับ เห็นไหมเซฟจีนแจกการ์ดม่วงแจกการ์ดทองเศษการ์ดเยอะมากครับ แจกโอ้โหแบบสนุกสนานเลยนะ แจกแบบว่า <laughs> ไม่กลัวเกมปิดหรือไม่ได้รายได้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะ คือแบบทุกคนเล่นสบายๆนะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตให้ดูของก่อนแล้วกัน เห็นไหมเซฟจีนก็จะมีแจกอีเวนต์ตอนนี้เป็นน้องแมว 5,000 นะครับ เก็บเศษครบก็สามารถไปรวมน้องแมวได้เลยนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปในส่วนกาชาน้องแมวเกมนี้เห็นไหมครับ ถ้าเราเปิดครบ 60 โลเราจะเลือกตัวใส่ได้ อันนี้เดี๋ยวมีขออนุญาตเปิดให้ดูสักนิดนึง โอ้โห ออกแต่ม่วงเลยนะครับ ก็บอกได้เลยว่าออกตัวทองกับตัวแดงยากมาก ตัวแดงนี่ rate แค่ 0.0000001 นะ อารมณ์เหมือนระบบเปิดเหมือน Ragnarok Origin เลยครับ คือยังไงตัวแดงก็ status เยอะกว่า แต่ปัญหาของเพื่อนๆคือเพื่อนๆจะสามารถที่จะไปเปิดตัวแดงซ้ำได้หรือเปล่า ก็เอาแบบนี้เลยนะ คนจะขาย ID ใช่ปะไปเปิดหาตัวแดงออกเอาไปขาย ยังไงก็แพงครับสำหรับเริ่มเกมนะ ถ้าดวงดีนะครับ ต่อไปเป็นระบบแฟชั่น ก็จะมีระบบแฟชั่นที่เราสามารถเปิดตามฤดูกาลแบบ season อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราเปิดแฟชั่นได้เยอะเราก็ไปฝากสมุดเราก็ได้ status เยอะนะครับ ตามเลเวลของเลเวลสมุดด้วยนะครับ ประมาณนี้ แต่ไม่ต้องห่วงนะ มันจะมีแจกตั๋วแมวทองอยู่ ซึ่งเราสามารถที่จะเอาตั๋วแมวทองนี้ไปเปิดกาชาได้ ก็ค่อนข้างดีมากนะเกมนี้ <coughs> ถือว่าสายฟรีสายเติมน้อยเล่นได้แน่นอน แต่อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่ง ถ้าเป็นสุลต่านนะ โผล่มาเริ่มเติม ตุ้มตุ้มตุ้ม ต่อไปเป็นในส่วนระบบแคมป์เลเวอร์ต่อวันนะครับ เพื่อนๆดูซ้ายล่างเห็นไหม 44/47 ไอ้ตรงนี้แหละครับ ก็คือหมีสามารถเก็บได้แค่วันนี้แค่ 47 เก็บมากกว่านี้ไม่ได้ประมาณนี้นะครับ วันแรกรู้สึกจะ 37 หรือเปล่าวะ หมีพูดผิดขออภัยนะ 37 หรือ 27 น่าจะ 37 แล้วมั้ง ก็เดี๋ยวเพื่อนๆเข้าเกมมาครับ แล้วก็เข้ามาดูตรงนี้มันก็จะมีบอกอยู่แล้วว่าวันนี้เก็บได้เลเวลเท่าไหร่ ระบบตรงนี้ก็เหมือน Dragonia Saga เลยแหละ เป๊ะเลยนะ import กันมาเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูส่วนระบบหอที่เป็นน่าจะเป็นระบบที่สนุกต้นๆของเกมนี้นะหมีเล่นมันก็สนุกดี ก็เป็นระบบเดิมๆมันก็คือการผ่านหอทีละชั้นขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวหมีขออนุญาตเล่นให้ดูสัก3ตา อันนี้เล่นมือปืนนะครับ มือปืนคู่ ซึ่งถ้าเราจะปั๊มยาเลือดเนี่ย เราก็ต้องไปทำนาทำสวนทำไร่ด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีปั๊มนะครับ คือตัวมือปืนหมีดูแล้ว damage แรงมาก แต่อาจจะแบบมีปัญหาในส่วนว่าเราอาจจะต้องแบบไปปั๊มยาสักนิดนึงต้องไปทำยาบ่อยนะครับ มีว่าอาชีพผ่านง่ายสุดน่าจะเป็นพระสาย damage เพราะว่าพระมัน heal ได้ คือมันจะมีปัญหาตอนที่เราไปเจอด่านที่มันแบบว่าพลังมันห่างเยอะ พลังมันห่างเยอะเนี่ยแหละโดนทีแรงมากครับโดนทีแบบลดควบอะ ซึ่งเราอาจจะปั๊มยาไม่ทันแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพระหมีว่าง่ายสำหรับหมีนะหมีคิดว่า แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่ากะจะเติมอยู่แล้วอะแล้วอัดของใช่ไหมก็มือปืนก็คือคำตอบที่เป็นหนึ่งในนั้นแน่นอนครับ
ยังเดี๋ยวก่อน ลงไปแป๊บนึงเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวเรียก
หมีมองว่าถ้าเกิดคิดจะอัดใช่ไหมปืนกับ wizard อะ damage แรงต้นๆของเกมแน่นอนนะครับ ปืนกับ wizard แรงกว่า ดาบคู่ไหมอันนี้บอกเลยว่าแรงกว่า ไม่ใช่ว่าดาบคู่ไม่แรงนะดาบคู่มันแรงแต่มันต้องเข้าระยะประชิดครับ แล้วบางทีบอสอะมันตีใช่ไหมบางทีบอสมันจะแบบมี AOE หมุนรอบตัวอย่างเงี้ยยิงเป็นวงกว้างต้องหลบ คือเอางี้แบบเข้าใจง่ายสายระยะประชิดต้องหลบประจำครับแต่ว่าในขณะที่สายระยะไกลอย่างมือปืนกับ wizard มันไม่ต้องไง เพื่อนๆนึกภาพออกใช่ไหมแบบบางทีมันอาจจะ AOE หมุนรอบตัวอ้าว ดาบคู่มันก็ต้องวิ่งหนีแล้วใช่ไหมในขณะที่แบบปืนกับ wizard ก็ยิงต่อ damage มันก็เลยเยอะกว่าครับหลักๆนะแต่คือ ถ้าเกิดสมมุติคนที่กะว่าจะเล่นแบบหนักๆเลยใช่ไหมกะอัดเป็นสุลต่านอยากเล่นดาบคู่ก็คือโหดครับ แต่ต้องอัดหนักนะคือเราสามารถยืนแลกได้เลยแล้วก็ combo เพราะว่าดาบคู่มันจะมี skill re skill ครับ double attack อย่างเงี้ย แล้วมันก็ใช้ combo ต่อไปดูคลิปไกด์ของหมีได้ครับมันจะ combo แบบต่อเนื่องมากนักดาบอะดาบคู่อะ เนี่ยมือปืนไม่มีอะไรนะครับปืนเลเซอร์ยิงเปี้ยงหนึ่งแล้วก็จรวดตกลงมาก็ตายยก wave แล้วเห็นไหมง่ายไหมง่าย แต่จะมีในส่วนปัญหาเนี่ยเราสามารถเรียกหุ่นยนต์ลงมายิงครับยิง wave หมู่ได้เห็นไหมแรง เราก็วนครับรอ skill น่าเสียดายถ้าหุ่นมันแทงได้นี่บรรเจิดมาเห็นไหมปืนเลเซอร์ยิงที 35,000 หายกตี้อ่ะ สบายครับบอกเลย อันนี้ก็คือการรีวิวของหมีนะครับแล้วก็เป็นการปูพื้นฐานสำหรับผู้เล่นใหม่ที่แบบว่าใครจะรอเล่น เล่น Tree of Savior Neverland อยู่แล้วกันนะครับประมาณนี้ ก็ขอให้คนเล่นเกมอย่างมีความสุขแล้วกันนะครับเดี๋ยววันที่11ก็คงเจอหมีแต่วันที่10ต้องเจอหมี The Ragnarok ก่อนนะหมีก็คงมาทำไกด์ช่วยเหลือผู้เล่นเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าในส่วนนี้ก็อาจจะเป็นในส่วนงานด้วยนะครับประมาณนี้ แล้วเจอกันนะครับ